สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสุดท้ายของวิชาเศรษฐศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศก่อนอื่นเรามาดูซิว่าวันนี้เราเรียนหัวข้ออะไรบ้างนะคะ วันนี้เราจะเรียนด้วยกันทั้งหมด 5 หัวข้อนะคะ หัวข้อแรกคือความหมายของการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจ หัวข้อที่ 2 คือลักษณะของการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจนะคะ หัวข้อที่ 3 คือข้อดีและข้อเสียของการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจนะคะ หัวข้อที่ 4 คือปัจจัยที่นำไปสู่การรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศ และหัวข้อที่ 5 นะคะ องค์กรความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศมาดูกันทีละหัวข้อเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เรามาดูซิว่าความหมายการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจคืออะไรนะความหมายของการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจคือการที่ประเทศตั้งแต่ 2 ประเทศขึ้นไปเนี่ยมาทำการตกลงกันเพื่อลดหรือยกเลิกข้อจำกัดทางด้านการค้าระหว่างกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาษีหรือไม่ใช่เรื่องของภาษีนะคะ ซึ่งการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจเนี่ยมีการแบ่งออกได้หลายระดับนะคะ มีความร่วมมือตั้งแต่ในระดับเล็กจนไปถึงระดับใหญ่นะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะเรามีเป้าหมายสำคัญคือการลดอุปสรรคการค้านะคะลงเรื่อยๆและขยายความร่วมมือให้กว้างขึ้น มาดูกันค่ะว่าลักษณะการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจเนี่ยแบ่งออกเป็น 5 กลุ่มด้วยกันนะคะ โดยระดับแรกเราเรียกว่าการค้าเสรีนะคะ หัวข้อที่ 2 หรือระดับที่ 2 คือสหภาพศุลกากร หัวข้อที่ 3 หรือระดับที่ 3 คือตลาดร่วมนะคะ และระดับที่ 4 คือสหภาพเศรษฐกิจ และอันสุดท้ายคือสหภาพเหนือชาติ ลักษณะการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจข้อแรกคือเขตการค้าเสรีค่ะนักเรียน เขตการค้าเสรีคืออะไรนะคะ เขตการค้าเสรีเนี่ยเป็นการรวมกลุ่มเพื่อพยายามลดภาษีนำเข้าสินค้าของประเทศสมาชิกนะคะ โดยหลักๆแล้วเนี่ยนะคะ นอกจากการยกเลิกภาษีนำเข้าเนี่ยยังมีการพูดถึงการยกเลิกมาตรการต่างๆที่เป็นอุปสรรคต่อการค้าระหว่างประเทศสมาชิก แต่สิ่งหนึ่งนะคะที่สมาชิกเนี่ยยังคงได้รับอิสระอยู่ก็คือการตั้งอัตราภาษีและมาตรการจำกัดทางการค้ากับประเทศนอกกลุ่มนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเขตการค้าเสรีมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือเขตการค้าเสรีของยุโรปหรือเขตการค้าเสรีอาเซียนนั่นเองนะคะ นักเรียนน่าจะเคยได้ยินกันมาบ้าง ต่อมาค่ะกลุ่มที่2หรือขั้นที่2เนี่ยมีการพัฒนาต่อมานะคะนอกจากจะมีการยกเว้นภาษีของกลุ่มสมาชิกเนี่ยเขายังมีการเก็บภาษีศุลกากรของประเทศนอกกลุ่มสมาชิกในอัตราเดียวกัน ซึ่งการรวมกลุ่มที่จัดอยู่ในสหภาพศุลกากรนะคะที่เห็นชัดเลยก็คือสหภาพยุโรปหรือว่า EU นั่นเองนะคะต่อมาระดับที่3คือตลาดร่วมนะคะตลาดร่วมเนี่ยนอกจากจะเป็นเขตการค้าเสรีแล้วก็สหภาพศุลกากรนะสิ่งที่พิเศษกว่านั้นก็คือในกลุ่มประเทศสมาชิกเนี่ยสามารถเคลื่อนย้ายปัจจัยการผลิตได้อย่างเสรีถ้านักเรียนเคยได้ยินนะคะก็เป็นการย้ายแรงงานจากประเทศหนึ่งของกลุ่มสมาชิกไปยังอีกกลุ่มสมาชิกนะคะยกตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือสหภาพยุโรปเช่นเดียวกันนะ ต่อมานะคะในระดับที่4นะคะก็คือสหภาพเศรษฐกิจนะคะสหภาพเศรษฐกิจเนี่ยก็มีลักษณะคล้ายๆกับลักษณะของเขตการค้าเสรีสหภาพศุลกากรนะคะหรือว่าตลาดร่วมแต่เขาบอกว่าลักษณะของสหภาพเศรษฐกิจเนี่ยมีความสำคัญก็คือเป็นการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจที่สมบูรณ์นะคะเพราะนอกจากจะเป็นในเรื่องของการจัดเก็บภาษีหรือการกำหนดมาตรการต่างๆแล้วนะคะเขายังเน้นเรื่องของความร่วมมือในการกำหนดนโยบายทางเศรษฐกิจนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องนโยบายการเงินและนโยบายการคลัง อันนี้ครูขอยกตัวอย่างสหภาพยุโรปที่เห็นได้ชัดเพราะว่ากลุ่มประเทศที่เป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปเนี่ยจะใช้สกุลเงินเดียวกันนะคะส่วนระดับสุดท้ายคือสหภาพเหนือชาตินะคะสหภาพเหนือชาติเนี่ยจะแตกต่างจากทั้ง4ระดับก่อนหน้านี้ก็คือสหภาพเหนือชาติเนี่ยไม่ได้มุ่งเน้นแค่ด้านของการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจอย่างเดียวแต่สหภาพเหนือชาติยังเน้นการรวมกลุ่มในเรื่องของการทหารการเงินนะคะของกลุ่มประเทศสมาชิกให้เปรียบเสมือนอยู่ภายใต้รัฐบาลร่วมกันซึ่งการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจในระดับนี้นะคะยังไม่ปรากฏในปัจจุบัน หัวข้อต่อมาค่ะนักเรียนก็คือเรื่องของข้อดีและข้อเสียของการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจนะคะเอามาดูก่อนอันดับแรกนะคะนักเรียนก็คือข้อดี การรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจมีข้อดีอย่างไรนะคะอันดับแรกเลยก็คือการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจเนี่ยช่วยส่งเสริมให้มีการค้ามากขึ้นเนื่องจากว่าการรวมกลุ่มเนี่ยเป็นเหมือนการขยายตลาดให้กว้างมากขึ้นต่อมาเมื่อตลาดมีการขยายมากขึ้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือ ฐานการผลิตก็จะขยายตามต้นทุนที่ใช้ในการผลิตของกลุ่มประเทศนี้ก็จะลดลงเมื่อต้นทุนลดลงนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือเราสามารถปรับปรุงและก็สามารถนำทรัพยากรมาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนี้ข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือประเทศสมาชิกนะคะมีสวัสดิการทางเศรษฐกิจและสังคมมากขึ้น แต่แน่นอนว่า การรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจเนี่ยไม่ได้มีข้อดีเพียงอย่างเดียวนะคะ ข้อเสียก็มีนะคะ เนื่องจากว่าในการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจเนี่ยเขามักจะมีการกำหนดมาตรการกีดกันการค้ากับประเทศนอกกลุ่มนะคะ ซึ่งการกีดกันการค้าเนี่ยทำให้ไม่เกิดการแข่งขันเกิดขึ้นใช่ไหมคะ เราไม่สามารถไปใช้สินค้าของต่างประเทศได้หรือว่าจะใช้ก็ใช้ได้น้อย คราวนี้พอกลับมาเข้าภายในกลุ่มนะคะ จะเห็นได้ว่าลักษณะการผลิตเนี่ยจะผลิตในลักษณะที่คล้ายคลึงกันทำให้สินค้าหรือบริการที่ผลิตเนี่ยมีความคล้ายคลึงกัน และไม่เกิดการแข่งขันทำให้ประสิทธิภาพของการผลิตลดลงนะคะ ต่อมานะคะเราจะมาพูดถึงปัจจัยนะคะที่นำไปสู่การพึ่งพา การแข่งขัน การขัดแย้ง และการประสานประโยชน์ทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศ มาดูข้อแรกเลยค่ะ ปัจจัยที่นำไปสู่การพึ่งพาทางเศรษฐกิจนะคะ การรวมกลุ่มเศรษฐกิจระหว่างประเทศเนี่ยเปรียบเสมือนการสร้างความมั่นคงให้กับกลุ่มประเทศสมาชิก ซึ่งการรวมกลุ่มให้ความมั่นคงเนี่ยยังมีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือการพึ่งพาโดยเฉพาะด้านการพึ่งพาทางด้านเทคโนโลยี เพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ยเป็นเหมือนปัจจัยสำคัญนะคะที่ทำให้การผลิตสินค้าและบริการเนี่ยสามารถผลิตได้ในระยะเวลาอันรวดเร็ว เมื่อเราผลิตสินค้าในระยะเวลาอันรวดเร็วเนี่ยส่งผลให้มีสินค้าและบริการออกสู่ตลาดมากขึ้นนะคะต่อมาข้อที่2นะคะก็คือปัจจัยที่นำไปสู่การแข่งขันทางเศรษฐกิจนะคะ เมื่อเรามีการรวมกลุ่มมากขึ้นนะคะตลาดขยายมากขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือการแข่งขันทางเศรษฐกิจนะคะแต่ว่าการแข่งขันทางเศรษฐกิจเนี่ยเหมือนมีข้อดีนั่นก็คือเมื่อมีการแข่งขัน มีการพัฒนานะคะศักยภาพและประสิทธิภาพด้านการผลิตเนี่ยสามารถถูกดึงออกมาใช้อย่างมีประสิทธิภาพ ต่อมาอันที่3คือความขัดแย้งทางเศรษฐกิจนะคะอย่างที่เราทราบกันดีว่าการที่เรารวมกลุ่มทางเศรษฐกิจเนี่ยมีเป้าหมายสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการพิทักษ์ผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นในกลุ่มประเทศสมาชิกนะคะซึ่งในบางครั้งการที่เรากำหนดมาตรการอะไรก็ตามที่มาปกป้องสิทธิ์ของกลุ่มสมาชิกเนี่ยกลายเป็นการสร้างความขัดแย้งให้กับประเทศนอกกลุ่มนะคะเนื่องจากว่ามาตรการบางอย่างเนี่ยเป็นการกีดกันไม่ให้ประเทศนอกกลุ่มเนี่ยเข้ามาทำการค้ากับกลุ่มของเราพอมาถึงข้อสุดท้ายค่ะการประสานประโยชน์ทางเศรษฐกิจนะคะ การที่เรารวมกลุ่มเศรษฐกิจระหว่างประเทศเนี่ยหลักๆเลยเนี่ยเราเน้นเรื่องของการพึ่งพา การแลกเปลี่ยนความรู้ การแลกเปลี่ยนผลประโยชน์นะคะ นอกจากนี้เนี่ยการประสานประโยชน์ทางเศรษฐกิจเนี่ยนำไปสู่การจัดตั้งองค์กรการค้าระหว่างประเทศขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธนาคารโลกนะคะ หรือที่เรารู้จักกันดีก็คือ World Bank นั่นเองนะคะ หัวข้อต่อมาค่ะ เรามาดูเรื่องของบทบาท แล้วก็องค์กรความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะ ซึ่งอย่างที่ครูบอกไปตั้งแต่ต้นคาบแล้วว่า หน่วยงานหรือว่าองค์กรที่มีหน้าที่นะคะ ในเรื่องของการร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศเนี่ยมีการแบ่งออกไปได้หลายระดับนะคะ ซึ่งในวันนี้เราจะพูดด้วยกัน 3 ระดับนะคะ อันแรกก็คือความร่วมมือทางการค้าระดับโลกนะคะ ความร่วมมือทางการค้าระดับทวีป และอันสุดท้ายคือการรวมกลุ่มระดับอนุภูมิภาคของประเทศไทย มาดูทีละตัวเลยค่ะ อันนี้นะคะก็คือองค์กรที่มีบทบาทสำคัญเกี่ยวกับความร่วมมือทางการค้าระดับโลกนะคะ หรือว่า World Trade Organization หรือถ้าเราจะเรียกสั้นๆก็คือ WTO นั่นเองมาดูซิว่า WTO เนี่ยมีบทบาทสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจหรือความร่วมมือระหว่างประเทศอะไรบ้างนะคะมาดูนะคะ จุดมุ่งหมายสำคัญและหน้าที่สำคัญของ WTO นะคะ อันแรกเลยก็คือลดอุปสรรคการค้าระหว่างประเทศสมาชิก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาษีศุลกากรหรือภาษีที่ไม่ใช่ภาษีศุลกากรนะคะ ต่อมา หน้าที่ที่2นะคะก็คือแก้ไขปัญหาความขัดแย้งทางด้านการค้านะคะ อันที่3คือนะคะมีการทบทวนนโยบายการค้าของประเทศสมาชิกอย่างสม่ำเสมอ ส่วนข้อที่4คือการเสนอแนะให้สมาชิกปฏิบัติตามพันธกรณีได้อย่างพอเพียงและตรงไปตรงมานะคะ สุดท้ายก็คือเรื่องของการประสานงานเกี่ยวกับกองทุน การกู้ยืมเงินหรือว่าองค์กรสำคัญทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศ ต่อไปค่ะ เรามาดูความร่วมมือระดับทวีป ซึ่งในวันนี้เนี่ยครูจะพูดถึงการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจของทวีปยุโรปนะคะ ซึ่งองค์กรนี้นะคะก็คือ EU นั่นเองนะคะ EU นะคะมีวัตถุประสงค์สำคัญ อยู่ 3 ด้านด้วยกันนะคะ อันดับแรกเลยที่แบบเป็นที่เรารู้กันดีก็คือ EU เนี่ยนะคะจัดตั้งขึ้นเพื่อรวบรวมระบบเศรษฐกิจนะคะความร่วมมือในการพัฒนาสังคม และการปกครองระบอบประชาธิปไตยของประเทศสมาชิกให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะต่อมาอันที่2ก็คือเพื่อยกระดับการดำรงชีวิตของประชากรชาวยุโรปให้ดียิ่งขึ้น และข้อสุดท้ายคือจัดตั้งสหภาพศุลกากรโดยขจัดอุปสรรคต่างๆทางการค้าระหว่างประเทศขึ้นนะคะ ต่อมาค่ะมาในเรื่องของการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจในทวีปอเมริกาเหนือนะคะหรือว่าเราจะคุ้นดีในภายใต้ชื่อของ NAFTA นะคะ NAFTA เนี่ยมีจุดประสงค์ที่สำคัญอะไรบ้างอันที่หนึ่งก็คือแสวงหาตลาดส่งออกไปยังภูมิภาคอื่นๆนะคะอันดับที่2ก็คือส่งเสริมการจ้างงานการเคลื่อนย้ายแรงงานนะคะเพื่อที่จะผลิตสินค้าได้ในราคาถูกและมีคุณภาพและข้อสุดท้ายคือเพื่อส่งเสริมธุรกิจขนาดเล็กให้ขยายตัวและมีประสิทธิภาพสูงขึ้นต่อมาค่ะการรวมกลุ่มเศรษฐกิจในทวีปเอเชียนะคะซึ่งจะมีด้วยกันทั้งหมดหลักๆเลยก็คือ4องค์กรนี้นะคะมาดูองค์กรแรกเป็นองค์กรที่นักเรียนน่าจะคุ้นเคยกันดีนั่นก็คือสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนนั่นเองนะคะซึ่งวัตถุประสงค์ของอาเซียนเนี่ยได้มีการกำหนดไว้ในปฏิญญาอาเซียนนะคะมีด้วยกันทั้งหมด7ข้อที่สำคัญก็คือ 1. ส่งเสริมการก้าวหน้านะคะทางด้านเศรษฐกิจนอกจากเศรษฐกิจแล้วยังมีในเรื่องของสังคมและวัฒนธรรม ต่อมาข้อที่2คือส่งเสริมการมีเสถียรภาพนะคะสันติภาพและความมั่นคงของภูมิภาค ส่วนข้อที่3ค่ะคือการส่งเสริมความร่วมมือทางเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรม ด้านความรู้และการบริหาร ข้อที่4นะคะส่งเสริมความร่วมมือซึ่งกันและกันในการฝึกอบรมและการวิจัยของประเทศสมาชิก ข้อที่5นะคะส่งเสริมความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจและอุตสาหกรรม อันดับที่6ค่ะส่งเสริมการกำหนดหลักสูตรนะคะการศึกษาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ และข้อที่7ค่ะส่งเสริมการทำการค้ากับองค์กรระดับภูมิภาคและองค์กรระหว่างประเทศต่อมานะคะ องค์กรนี้นะคะนักเรียนอาจจะบางคนอาจจะเคยได้ยินชื่อหรือบางคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินชื่อนะคะก็คือเขตการค้าเสรีอาเซียนถ้าพูดอย่างนี้อาจจะเคยได้ยินนะคะตัวย่อของเขานะคะชื่อเรียกภาษาอังกฤษของเขานะคะเรียกกันสั้นๆว่า AFTA AFTA เนี่ยนะคะมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญด้วยกันทั้งหมด4ข้อนักเรียนนะคะอันดับแรกก็คือเพื่อให้การค้าภายในอาเซียนเนี่ยเป็นไปอย่างเสรีโดยปราศจากการกีดกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษีศุลกากรหรือว่าไม่ใช่ภาษีศุลกากรรวมไปถึงการใช้อัตราภาษีศุลกากรในอัตราที่ต่ำที่สุดนะคะนอกจากนี้นะคะการรวมกลุ่มของอาฟตาเนี่ยยังเป็นการดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศให้เข้ามาในภูมิภาคอาเซียนมากขึ้น วัตถุประสงค์ข้อต่อมาก็คือส่งเสริมสถานะการแข่งขันของอาเซียนให้ทัดเทียมกับกลุ่มประเทศอื่นๆและข้อสุดท้ายคือการ รับสถานการณ์เศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไปของโลกนะคะซึ่งปัจจุบันนี้สถานการณ์ทางเศรษฐกิจของโลกเนี่ยเริ่มที่จะเปิดกว้างและมีความเป็นเสรีมากยิ่งขึ้นนะคะต่อมาหน่วยงานต่อมานะคะเราเรียกว่า APEC นะคะซึ่ง APEC เนี่ยก็คือองค์กรความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกนะคะมีจุดประสงค์สำคัญก็คือการส่งเสริมให้ภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกเนี่ยให้มีความก้าวหน้าทางด้านเศรษฐกิจนะคะและก็มีการพัฒนาลดการกีดกันนะคะและกระตุ้นความร่วมมือทางการค้าและเศรษฐกิจมุ่งเน้นการเจริญเติบโตและพัฒนานะคะภายในภูมิภาคและในระดับโลกต่อมาค่ะองค์กรสุดท้ายนะคะสำหรับความร่วมมือในระดับทวีปนะคะนั่นก็คือองค์การของประเทศผู้ผลิตน้ำมันและการส่งออกนะคะหรือว่า OPEC นะคะโดยมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญก็คือการแสวงหาและรักษาผลประโยชน์ของประเทศสมาชิกผู้ผลิตน้ำมันและปิโตรเลียมนะคะนอกจากนี้ยังพูดถึงเรื่องของการตั้งราคาน้ำมันนะคะและสร้างความมั่นคงและมั่งคั่งนะคะเพื่อสร้างอำนาจต่อรองในการขายน้ำมันไม่ให้สมาชิกของกลุ่มเนี่ยถูกเอารัดเอาเปรียบจากประเทศมหาอำนาจที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยเป็นองค์กรที่เบื้องต้นที่นักเรียนควรจะทราบนะคะต่อมาในหัวข้อถัดมาคือการรวมกลุ่มในระดับอนุภูมิภาคนะคะซึ่งประเทศไทยเราเนี่ยได้เข้าไปเป็นส่วนร่วมหรือเป็นสมาชิกกับองค์กรนะคะในระดับอนุภูมิภาคนะคะโดยหลักๆเนี่ยนะคะก็คือ 1. ยุทธศาสตร์ความร่วมมือระหว่างกัมพูชา ลาว พม่า แล้วก็ไทยนะคะองค์กรที่2คือกรอบความร่วมมือเพื่อการพัฒนาอาเซียนลุ่มแม่น้ำโขงครูอยากจะให้นักเรียนให้ความสำคัญเป็นพิเศษก็คือยุทธศาสตร์ความร่วมมือทางเศรษฐกิจของแม่น้ำอิระวดีเจ้าพระยาและแม่น้ำโขงซึ่งในยุทธศาสตร์นี้นะคะมีโครงการที่สำคัญก็คือการสร้างเส้นทางคมนาคมเพื่อเชื่อมโยงประเทศสมาชิกเข้าด้วยกันถามว่าทำไมเขาต้องขยายหรือการพัฒนาเส้นทางคมนาคมนะคะจุดมุ่งหมายหลักของการขยายเส้นทางคมนาคมของยุทธศาสตร์นี้ก็คือเพื่อกระตุ้นการลงทุนของประเทศอื่นนะคะนอกจากกระตุ้นการลงทุนแล้วนะคะเขายังมีส่วนร่วมในการพัฒนาในเรื่องของการเกษตรการท่องเที่ยวนะคะแม้กระทั่งเรื่องของการเดินทางนะคะจะเห็นได้ว่าจะมีเส้นทางเชื่อมค่อนข้างที่หลากหลายนะคะต่อมาสุดท้ายคือโครงการพัฒนาความร่วมมือทางเศรษฐกิจในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงอันนี้ก็จะคล้ายๆกันก็คือมีจุดประสงค์สำคัญก็คือการเชื่อมโยงประเทศที่เป็นกลุ่มประเทศสมาชิกทั้งหมดเข้าด้วยกันผ่าน ระบบเส้นทางคมนาคมนะคะ นักเรียนจากที่กล่าวมาทั้งหมดพอจะเห็นภาพรวมของ การรวมกลุ่มระดับอนุภูมิภาคแล้วใช่ไหมคะคราวนี้ มาถึงช่วงท้ายของการเรียนในชั่วโมงนี้แล้วนะคะครูฝากให้นักเรียนเนี่ยลองนำความรู้ที่ได้จากการเรียนในคาบนี้เนี่ยมาตอบคำถามชวนคิดที่ครูทิ้งไว้ให้ทั้ง2ข้อนะคะเพื่อที่จะเป็นการทบทวนความรู้และหาจุดบกพร่องของตัวเอง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน